สวัสดีค่ะทุกคน ครูแพทมาในหัวข้อ 4 วิธีจัดการกับเด็กคนอื่นที่มารังแกลูกของเราวินะคะ จะจัดการอย่างไร มาฟังกันนะคะมาวันนี้มี 4 วิธีค่ะ มาดู 4 วิธีจัดการกับเด็กคนอื่นที่มารังแกลูกของเรา มีคนเขียนมาถามนะคะ แล้วก็มีคนถามอยู่ในหน้าเพจด้วยแสดงว่าหลายคนเจอปัญหาเดียวกันนะคะ ที่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ เราก็ไม่อยากให้ลูกแบบสู้คนไม่เป็น แต่เราก็ไม่รู้จะพูดกับลูกเรายังไง เราไม่รู้จะทำยังไงดีวันนี้เนี่ยเรามีเคสตัวอย่างแล้วก็ครูแพทนำนะ คำตอบ 4 วิธีที่เป็นวิธีที่ครูแพทใช้อยู่นะคะ เรียนรู้มาจากนักจิตวิทยาที่อเมริกานะคะ แล้วก็อย่างเจนเนลสันที่เป็นเหมือนกูรู positive discipline นะคะ แล้วก็เป็นนะหลายอย่างมารวมกันเนาะวันนี้นะมาตอบตามประสบการณ์และความรู้ที่เราสั่งสมมาหลายปีก็แล้วกันเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ ลองไปดูความรู้อันอื่น แต่ว่าใครที่ ชอบนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เนาะ ก็มาดูวิธีแรกนะคะที่ เป็นตัวอย่างกรณีก็แล้วกันอย่างสมมุติว่า เด็ก2ขวบเด็ก2ขวบที่มีคุณแม่ถามมานะคะ เด็ก2ขวบนะคะ โดนเด็ก5ขวบกับเด็ก7ขวบแกล้งนะคะ อย่างแบบว่ากรณีแรกที่แบบว่าโดนแย่งของเล่นเนาะแย่งของเล่นแล้วบังเอิญเขาก็เหมือนเด็กคนนั้นอาจจะไม่ได้ตั้งใจไปเสยหน้าลูกเราหรืออะไรทำให้เกิดแบบเหมือนเขาเจ็บ ทางร่างกายอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้เยอะแต่คืออาจจะแบบรู้สึกกลัวซะมากกว่าอะไรแบบเนี้ยถ้าเป็นในกรณีที่แย่งของเล่นกันเนาะที่ยังไม่ได้ก่อเกิดอันตรายให้แก่กันใดๆ สิ่งแรกค่ะที่ครูแพทอยากจะให้คุณทำคือนะอันนี้เนี่ยเอาไปใช้กับพี่น้องได้ด้วยนะคะ กรณีนี้เนี่ยก็คือสิ่งนี้เลยค่ะ สังเกตปฏิกิริยาของเด็กทั้งสองก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกเราเขาโอเค บางคือเราอ่ะเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมคะ หรือตอนที่ครูแพทนะเมื่อ 7 ปีที่แล้วเนี่ยครูแพทเคยเป็นพี่เลี้ยงใช่ไหมคะ เป็นแนนนี่ใช่ไหม มีเด็กแบบโยนเขาเรียกอะไรนะ โยนหนังสือมาโดนเด็กของเรา เรานี่เป็นเดือดเป็นร้อนนะคะ แต่เด็กของเราร้องไห้ใช่ไหมแต่ร้องไห้แป๊บเดียวแล้วเขาก็ move on ไปทำอย่างอื่น แต่คนที่ยังเจ็บอยู่คือเราใช่ไหมคะ คนที่ยังเจ็บอยู่เนี่ยคือเรา ทีเนี้ยพอเรามาอ่านหนังสือศึกษาทีหลังก็เฮ้ยจริงอย่างที่เขาพูดคือเวลาเราสังเกตอะว่าจริง ๆ แล้วคนที่เก็บความโกรธมาคือเรา แต่คนที่เจ็บอะคนที่เป็นลูกของเราอะ เขา เขาไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บทั้งกายไม่เจ็บทั้งใจเขาไม่ถือโทษโกรธเคืองแล้วเพราะฉะนั้นเด็กนะคะหนึ่งคือเด็กเขา adapt ง่ายมากนะปรับตัวง่ายมากเร็วมากแล้วก็นะคะเขาเรียกอะไรนะเขาไม่ถือโทษโกรธนานเหมือนผู้ใหญ่เราเป็นใช่ไหมเพราะเขาไม่คิดซับซ้อนเหมือนเรานะเขาไม่ได้คิดซับซ้อนเหมือนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างกรณีแรกนะคะให้คุณสังเกตปฏิกิริยาของเด็กทั้งสองก่อนว่าจริงเฮ้ยอีกคนเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจแย่งแล้วอีกกรณีคือเอ้ยลูกเราโอเคอะคือไม่ได้ส่งเสริมให้คนนั้นเขามาแย่งของลูกเราเดี๋ยวพอลูกเราเห็นก็จะทำตามไว้เข้าใจแบบมันมีอะไรหลายอย่างเข้ามาในหัวแบบเอ้ยจะเอายังไงดีจะยังไงดีแต่ว่าเราไม่สามารถไปอยู่ตรงนั้นได้ตลอดเวลาจริงไหมเราก็ดูว่าเฮ้ยลูกเราเขาจะมีการแก้ปัญหายังไงหรือเขาโอเคอ่ะเขาไม่ได้ attach นะหรือว่าแบบเขาเรียก attach ก็คือแบบว่าไม่ได้แบบรู้สึกแบบว่าของเล่นนั้นมันจะต้องเป็นของฉันเลยเอาเขาไปเอาฉันก็ไปเอาอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยอันนี้ส่วนมากจะเกิดขึ้นกับเด็กเล็กนะที่แบบมีพี่น้องแล้วพี่เอาของไปน้องก็อะไรพ่อแม่หยุดไม่ทันอะไรเงี้ยอันไหนหยุดไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะรอดูว่าอ๋ออันนี้เขาโอเคกับมันไม่เป็นไรถ้าไม่ได้มีใคร เจ็บตัวเนาะสิ่งที่สำคัญก็คือความปลอดภัยใช่ไหมถ้าไม่ได้มีใครเจ็บตัวไม่เป็นไรนะคะ ข้อที่2ค่ะ ก็คือ กรณีที่สมมติว่า กรณีที่ประสบการณ์ไม่ดีค่ะกรณีที่ประสบการณ์ไม่ดีที่มีคุณแม่เล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวเอาชีตขึ้นอีกแป๊บหนึ่งนะมีคุณแม่เล่าให้ฟังว่าอย่างที่บอกนะว่าครั้งแรกโดนเด็ก5ขวบเสยหน้านะคะโดยที่เด็ก5ขวบเขาก็ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมลูกเขาก็เริ่มแบบแอบรู้สึกกลัวแบบ มีใครเข้ามาใกล้แบบมาทำร้ายเขาหรือเปล่าพอไปเจอครั้งที่2เอาเด็ก7ขวบเดินตามคอยแกล้งอีกเอาล่ะประสบการณ์ไม่ดีแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำก่อนค่ะทุกคนคือแพททราบนะคือแพท ว่าหลายคนอาจจะมีเขาเรียกว่า tools หรือเครื่องมือหลายๆอย่างนะคะก็นับซะว่านี่เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ถ้าคุณไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะแพทนำมาแบ่งปันในวันนี้เพราะว่า คุณแพทก็ศึกษามานะคะจากนักจิตวิทยาที่อเมริกาแล้วก็คุณแพทศึกษานะคะ ในเรื่องของ spiritual นะคะที่เป็นเรื่องของกฎจิตวิญญาณด้วยนะคะเหมือนมันก็คือกฎโมเมนตัมก็คือหลักวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะคะของเอบราฮัมฮิกส์ด้วยนะคะซึ่งมันใช้ได้ผลมากมันทำให้เราสบายใจมากในการเลี้ยงเด็กแล้วมันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นมากๆเลยในการเลี้ยงเด็กนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยถ้าลูกประสบการณ์ไม่ดีค่ะอย่างที่เล่ามาเมื่อกี้เนาะว่าแบบเคยโดนแกล้งหลายครั้งประสบการณ์ไม่ดีรู้เกิดอาการกลัวอะไรแบบนี้นะก็คือว่าให้เราดูแลอารมณ์ของลูกก่อนครูแพทเข้าใจเวลาเราคุณเห็นใครมาแกล้งลูก คุณจะรู้สึกโกรธไหม <coughs> ขออภัย อย่างที่ครูแพทรู้สึกโกรธอย่างตัวอย่างที่ครูแพทบอกว่าเฮ้ยมีเด็กอะเด็ก5ขวบแบบเล่นแล้วพ่อแม่หรือว่าพี่เลี้ยงคนนั้นเขาไม่สนใจแล้วก็แบบโยนหนังสือโป๊ะมาโดนหัวเด็กของเราแล้วก็ร้องไห้อย่างเงี้ยสิ่งที่เราจะต้องทำก่อนใช่ไหมก็คือเราต้องเข้าไปดูว่าลูกเราโอเคเปล่าใช่ไหมคะลูกเราโอเคเปล่าเด็กเราโอเคหรือเปล่าหรือว่าเด็กคนนั้นที่เขาตามแกล้งลูกเราเนี่ยมาดูก่อนว่าลูกเราหนู แม่เห็นพี่คนนั้นเขาเดินตามหนูแล้วหนูเดินหนีหนูไม่ชอบใช่ไหมลูก หรือว่าถ้าเป็นเด็กที่พูดได้แล้วสามารถบอกอารมณ์ของเขาก็ถามเขาได้ว่าหนูเป็นอะไรหรือเปล่าหนูไม่ชอบใช่ไหมหรือว่าหนูรู้สึกอย่างไรถ้าเขายังไม่ได้สามารถพูดอารมณ์เขาได้แบบบรรยายได้เยอะขนาดนั้นคุณก็เดาในสิ่งที่เห็นได้คือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องสังเกตไงที่ยังไงข้อแรกมันต้องมีก็คือว่าคุณต้องสังเกตก่อนเพราะบางทีนะคะไม่ได้บอกว่าทุกคนเป็นนะบางคนเนี่ยเจอ คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นหรือว่ามีพี่เลี้ยงมีพี่เลี้ยงมายืน มาดูไลฟ์ครูแพทหรือคุณครูอะไรเงี้ยบางทีเราเจอแบบเราอยู่กับเด็กนานเราไปเจอเพื่อนเราที่เขามีลูกเหมือนกันพามา playdate เราก็อยากเมาท์มอยหอยสังบางทีเราหันไปลูกเราร้องไห้หรือลูกคนอื่นร้องไห้เรารีบไปแบบทำแบบนี้ไม่ได้นะทั้งที่เรายังไม่ได้เห็น ทั้งหมด เมื่อเรายังไม่ได้เห็นทั้งหมดเราไม่สามารถไป judge หรือตัดสินได้ว่าเฮ้ย เขาไม่ดีกับลูกเรานะต่อให้เราเห็นว่าเขาทำแบบนั้นเราก็ยังไม่แน่ใจว่าอะไรมันคือสาเหตุที่แท้จริงที่อยู่ภายใต้สิ่งที่เด็กคนนั้นกระทำกับลูกเราก็ เขาเรียกว่า เก็บความคิด คือคุณมีสิทธิ์โกรธอะมันโอเคอะไม่เป็นไรทุกคนมีสิทธิ์แต่ว่าณตอนนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก่อน อันนี้เอาไปใช้กับพี่น้องได้นะคะสิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนคือ ดูแลอารมณ์และจิตใจของลูกเราก่อนนะคะอันนี้ครูแพทบอกเลยนะ ใครไม่มาพลาดนะแล้วใครดูไม่จบพลาดเพราะว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากบอกเลยว่าคำตอบพวกนี้ มันจะช่วยคุณได้ในการเลี้ยงลูกไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงๆนะคะเพราะมันเป็นหลักการและคุณนำวิธีการมาด้วยนะคะมาช่วยคุณถ้าคุณอยากช่วยแบ่งปันให้คนอื่นต่อไปก็แชร์ให้กับครูแพทได้อีกทางหนึ่งนะคะขอบคุณล่วงหน้าด้วยเนาะอ่ะดูแลอารมณ์ลูกก่อนแม่เห็นหนูเดินหนีหนูไม่ชอบใช่ไหมลูกหนูรู้สึกอย่างไรหนูกลัวหรือเปล่าหนูโกรธหรือเปล่าหนูเจ็บตรงไหนไหมหนูให้แม่ทำอย่างไรได้บ้างอาจจะไม่ต้องพูดรัวขนาดนี้นะครูแพทนำประโยคมาให้คุณจดแล้วเอาไปใช้ตามสถานการณ์นะถ้าคุณพูดรัวขนาดนี้ลูกตอบไม่ทันนะจ๊ะแบบ กำลังจะตอบหนูอย่างนี้ลูก <laughs> ตอบไม่ทันนะคุณต้องค่อยๆพูดทีละอย่างใช่ไหมแล้วคอยให้แล้วก็รอเวลาให้เขาตอบกลับมาอ่ะแต่นี้ครูแพทพูดเร็วเพราะว่าครูแพทพูดแบบอ่ะพูดเป็นประโยคประโยคให้คุณนำหยิบไปใช้เนาะขอบคุณมากเลยเห็นว่าหลายคนแชร์ออกไปนะคะขอบคุณที่ช่วยแบ่งปันข้อมูลดีๆแบบนี้นะอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยทุกคน ถามเขาว่าเราช่วยอะไรเขาได้บ้าง หนูให้แม่อยู่เป็นเพื่อนไหมนะหนูอยากถ้าเขาอยากให้เราอยู่เป็นเพื่อนเราอยู่เป็นเพื่อนค่ะเราอยู่เป็นเพื่อนเพราะว่าพอเขามีประสบการณ์ไม่ดีแล้วอะคุณ เราจะต้องเหมือนค่อยๆ ease in ease in ก็คือแบบ ค่อยๆแบบเปลี่ยนประสบการณ์ให้เขาใหม่เพราะมันเพิ่งเป็นสดๆใหม่ๆใช่ไหมโอ้ยเพิ่งเกิดขึ้นตอนนั้นอุ้ยครั้งแรกก็โดนเสยหน้าไปแล้วครั้งที่สองก็มาโดนตามพี่แกล้งอีกหรืออะไรแบบเนี้ย แสดงว่าเขาแบบอาจจะแบบจดจำกับพวกนั้นแล้วเราก็ไม่อยากให้เขารู้สึกกลัวตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราตอนนี้เราเป็นที่พึ่งของเขาเราเป็นที่ปลอดภัยของเขาทำให้เขารู้สึกปลอดภัยก่อนทำให้เขารู้สึกสบายใจก่อนพอเมื่อเขาค่อยๆกลับไปเวลาที่เข้าสังคมแล้วค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเราก็ค่อยๆแบบถอยตัวออกมาได้นะคะแต่ตอนนี้ถ้าสิ่งที่เขาต้องการคือการที่เราอยู่ใกล้ๆเราก็อยู่ใกล้ๆเขาก่อนได้นะคะเราอยู่ใกล้ๆเขาก่อนได้ทีนี้ล่ะค่ะมาถึงข้อต่อไปมันเลยค่ะข้อนี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำใช่ไหมล่ะนะคะอ่ะใครนะคะใครอยู่ไม่ถึงพลาดสุดๆนะแพทบอกเลยเพราะว่าหลายคนไม่รู้ว่าต้องทำยังไงหลายคนไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแพทจะบอกคุณว่าข้อที่3เนี่ยคุณจะต้องทำอย่างไร การที่คุณจะทำอย่างไรได้คุณจะต้องรู้หน้าที่ของคุณก่อนอ่ะข้อนี้เหมือนกันคุณสามารถนำไปใช้กับพี่น้องได้ดีมากนะคะหน้าที่ของคุณคือ เราจะปกป้องให้ทุกคนปลอดภัย รวมถึงเด็กคนนั้นด้วยลูกของเราด้วยและเด็กคนนั้นด้วยถ้าเด็กคนนั้นมาตามแกล้งลูกเราในกรณีที่คุณอยู่ที่นั่นนะในกรณีที่คุณถ้ามันเป็นเรื่องที่โรงเรียนมันเป็นเรื่องของคุณครูใช่ไหมแชร์ไปเผื่อครูจะได้เห็นด้วยแล้วเขาก็จะได้ทราบข้อมูลที่แพทแบ่งปันด้วยนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยหน้าที่ของเราคือเราจะต้องดูแลให้ทุกคนปลอดภัยรวมถึงลูกของเราและเด็กคนนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเพราะเราไม่ได้ต้องการให้ลูกไปตีเขาหรือว่าเขามาตีลูกเราถูกไหมทีนี้ล่ะค่ะพอเราดูแลสภาพอารมณ์และจิตใจของลูกเราได้แล้วสมมติเด็กมาตามแกล้งเอาเราแล้วเดินหนีเอาวิ่งหนีพี่คนนั้นเอาเราเข้าไปกอดลูกไปคุยกับลูกเหมือนข้อ2เมื่อกี้ที่บอกแล้วนะไม่พูดซ้ำแล้วนะเสร็จปุ๊บดูแลลูกเสร็จปุ๊บอันนี้ใช้กับพี่น้องได้นะเหมือนพี่ที่แกล้งน้องหรือน้องที่แกล้งพี่ไปดูคนที่ถูกรังแกก่อนดูแลสภาพอารมณ์จิตใจของเขาก่อนให้เขารู้สึกปลอดภัยก่อนเสร็จปุ๊บหันมา ถ้าคนนั้นยังอยู่นะหรือ หรือนะถ้าคุณไม่อยากให้เขาไปถ้าทำได้นะ เอามือแตะขาเขาเบาๆนะคะ แล้วแบบเดี๋ยวนะคุยด้วยนะอะไรแบบนี้คือแบบว่าอย่าไปไหนนะขอคุยกับเธอก่อนอะไรแบบนี้หรือถ้าเป็นไปได้ใช่ไหมเขาอยู่แบบข้างๆคุณอย่างเงี้ยคุณก็หันไปก็ได้นะหาเขานะคุยกับเด็กคนนี้ คนที่เขาแกล้งลูกคุณอะ คุยกับเด็กคนนั้นเลยหันไปคือ พ่อแม่เขาคุยแล้วไม่รู้เรื่องคือบางทีนะแวจะบอกว่า บาง การกระทำที่เด็กคนนั้นเขาทำอ่ะเขาอาจจะกำลัง communicate หรือสื่อสารอะไรบางอย่างให้พ่อแม่เขารู้ แต่ดัน มาสื่อสารกับลูกเราอะไรแบบนี้ในกรณีที่แบบ มีคุณแม่เขาเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าพ่อก็บอกให้หยุดแต่เขาเหมือนท้าทายคำแบบบอกให้หยุดแล้วเขาก็ไม่หยุดแสดงว่า เขาอาจจะโดนแบบนี้มาบ่อยๆเขากำลังต้องการที่จะท้าทายจำได้ไหมอาจจะแบบว่า เคยทำแล้วโดนดุหรือโดนหรืออะไรไม่ใช่สิ่งจริงๆที่เขาต้องการจะสื่อแต่ว่านั่นเป็นวิธีการสื่อของเด็กเขาอาจจะพูดว่าจริงๆแล้วหนูสมมุตินะ เขาอาจจะพูดว่าจริงๆแล้วหนูอยากจะให้พ่อมีเวลากับหนูมากขึ้น หนูก็เลยโยนหนังสือไปโดนเพื่อนคนอื่นอยากให้จะได้ attention จากพ่ออะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมสมมุตินะอ่ะจริงๆแล้วอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะแต่เรามันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะต้องไป ทำแทนพ่อแม่เขาแต่หน้าที่ของเราคืออย่างแรกเลยทุกคนต้องปลอดภัย ทั้งร่างกายและอารมณ์ถูกไหมอย่างน้อยๆเนี่ยร่างกายทุกคนต้องปลอดภัยถ้าเขามาตามแกล้งลูกเราแล้วเขายังอยู่ตรงนั้นเราหันไปได้เราบอกเขา ว่า เราถามเขาว่า น้าเห็นอ่ะเหมือนเดิมน้าเห็นว่าหนูเดินมาหาน้องแล้วน้องเดินหนี ดูเหมือนน้องจะไม่ชอบนะ หนูอยากเล่นกับน้องเหรอครับ สมมติคนนั้นเป็นเด็กผู้ชายอ่ะผู้หญิงก็ขะอะไรใส่เขาไปลองเดาว่าเขาอยากจะทำอะไรหนูอยากเล่นกับน้องเหรอ ขอบคุณมากเลยนะที่อยากเล่นกับน้องแต่น้องเดินหนีตอนนี้นั่นแสดงว่าน้องเขายังอยากที่จะเล่นคนเดียวในตอนนี้ งั้นถ้าน้องเนี่ยอยากจะเล่นกับหนูเมื่อไหร่น้าจะมาบอกหนูนะ ตอนนี้เนี่ยหนูจะกลับไปหาคุณพ่อหรือหนูไปหาอย่างอื่นทำได้นะขอบคุณมากเลยแล้วน้าจะมาบอกหนู อ่ะ แต่เขาอาจจะพูดแบบ เด็กอะนะคะถ้าเด็กเขาพูดได้แล้วเขาก็อาจจะอธิบายกับคุณอย่างงู้นอย่างนี้คุณอ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากเลยนะแต่ถ้าเขาทำร้ายเขามาตีลูกหรือนู่นนี่คุณจะต้องเป็นการ์ดปกป้องก่อนใช่ไหมเพราะหน้าที่ของคุณคืออะไร ทุกคนต้องปลอดภัย สมมุติเขามาไม่ต้องแคร์ว่าคนนั้นเป็นลูกใครหน้าไหนไม่ต้องเกรงใจเพราะเราจะมาปล่อยให้เขาตีลูกเราไม่ได้จริงไม่จริง เราจะมาปล่อยให้เขาตีลูกเราไม่ได้หน้าที่ของเราคือทำให้ทุกคนปลอดภัยถ้าเขาเงื้อมือมาคุณก็ป้อง แล้วก็พูดให้พ่อแม่เขาได้ยิน ว่า น้าให้หนูตีน้องไม่ได้จะมีพ่อแม่คนไหนที่โกรธในสิ่งที่เราทำเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด แล้วก็ไม่ต้องโทษเด็กคือเขาก็เรียนรู้เขาก็กำลังเรียนรู้ที่จะควบคุมร่างกายควบคุมอารมณ์ นั่นก็เป็นเรื่องของบ้านเขาเราไปเป็นพ่อแม่แทนพ่อแม่เขาไม่ได้แต่เราต้องปกป้องลูกเราด้วย อย่างถูกวิธีเราไม่ได้ตีเด็กคนนั้นกลับแต่เราป้องไม่ให้เขามาทำลูกของเราทางกลับกันเหมือนกันถ้าลูกของเราทำแบบนั้นเราก็ทำเหมือนกันเราขีดเส้นให้ชัดเจนบอกเลยว่าน้าให้หนู ตีน้องไม่ได้ หนูโกรธเหรอครับ เกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังได้ไหม นะคะเราพูดแบบนี้ได้นะคะข้อสุดท้ายเดี๋ยวข้อที่4ขอสรุปนิดนึงนะเก็ตใช่ไหมคะข้อที่4เนี่ยถ้าคุณรู้หน้าที่มันจะง่ายขึ้นไม่ต้องแคร์เลยว่า เอ้ยเกรงใจไม่อยากจะไปพูดให้พ่อแม่เขาฟังแต่มันคือหน้าที่ของเราแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะทำให้ลูกของเราเห็นแวดขอพูดคำหนึ่งนะอย่าหาว่าแวดพูดคำไม่สุภาพหรือว่าอะไรเลยนะ เป็นแม่ต้องหน้าด้าน <laughs> เป็นครูอย่างครูแพทต้องหน้าด้านหน้าด้านแบบไหนไม่ใช่แบบหน้าด้านแบบว่าไปทำให้ใครเดือดร้อนแต่ เราจะทำในสิ่งที่มันถูกต้องเพื่อที่เด็กของเราจะได้เห็นว่า เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะจัดการแบบนี้ แล้วเขาโตมาใครจะได้ไม่ล้ำเส้นเราเรามีหน้าที่ชัดเจนไม่ผิดเลยที่เราจะบอกคนเด็กคนนั้นให้ได้ยินว่า หน้าที่ของน้า จะหน้าที่ของน้าคือ ทำให้ทุกคนปลอดภัยไม่ให้มีใครมีอันตราย น้าไม่สามารถปล่อยให้หนูแกล้งน้องและน้าก็จะไม่ให้น้องแกล้งหนูหรือน้าไม่สามารถให้หนูตีน้อง แล้วน้าก็จะไม่ยอมให้น้องตีหนู เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาปลอดภัยลูกเราก็รู้สึกว่าลูกเราปลอดภัย ทีนี้ไม่ต้องอายเลยค่ะ ว่าเอ้ยลูกเขาเดี๋ยวเขาไปสอนเองเดี๋ยวเขาไปสอนที่เหลือแต่เนี่ยเป็นหน้าที่ของเราเราจะทำให้ลูกดู เราดูแลอารมณ์ลูกแล้วเราก็จะทำให้ลูกดู ว่า เราจะไม่ให้ใครมารังแกเขานะถ้าเกิดสิ่งต่างๆเกิดขึ้นข้างหน้าหนูก็ต้องเรียนรู้ที่จะพูดแต่ตอนนี้ถ้าลูกคุณแค่2 ขวบ3 ขวบบางทีเขายังต้องเรียนรู้ว่าอ๋อมันต้องทำยังไงเนี่ยเราไม่ต้องพูดยังไงเขาก็ยังพูดไม่ได้ใช่ไหมคือพูดได้อะแต่พูดไม่ได้อย่างที่เราพูดอะใช่ไหมคะ พ่อแม่เขาจะได้เห็นด้วยเนาะว่าแบบโอเคเนี่ยเป็นวิธีที่ฉันจัดการกับลูกอยู่ <laughs> แล้วก็จริงๆอาจจะไม่ใช่ความผิดเด็กเลยก็ได้นะซึ่งจริงๆแล้วคงจะไม่ใช่อ่ะเขาอาจจะต้องการสื่อสารอะไรบางอย่างอยู่ให้กับพ่อแม่เขาด้วยเนาะ นะคะ ข้อที่4คือถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำๆๆๆแล้วคุณทำอย่างที่วัดพูดแล้วนะข้อที่4เนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากแล้วก็ลึกนิดนึงไปด้านของจิตใจ Don't expect the worst. The worst คือ พอมันเกิดขึ้นซ้ำๆคุณก็จะ expect หรือคาดหวังให้มันเกิดอีกถูกไหมคุณจะคาดหวังให้มันเกิดอีกแล้วตามกฎ ของกฎควอนตัมฟิสิกส์หรือแรงดึงดูดนะคะพอคุณส่งคลื่นพลังงานแบบไหนหรือคุณคาดหวังแบบไหนมันก็จะเกิดอีกเกิดอีกเกิดอีกอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย จงวางใจแล้วก็เชื่อใจว่า เราทำดีที่สุดแล้ว จงวางใจและเชื่อใจว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เราวางใจเราทำด้วยใจที่รู้ว่าเฮ้ยหน้าที่ของเราคือลูกเราปลอดภัยเราดูแลจิตใจเขาเราฟังเขาเราทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราปฏิบัติกับเด็กอีกคนนึงอย่างไรแล้วเชื่อว่า เขาจะเรียนรู้กับมันแล้วเชื่อว่าตราบใดที่เฮ้ยต่อไปข้างนอกกับเราเขาก็จะปลอดภัยเมื่อเขาค่อยๆนะคะease in เนาะเมื่อเขาค่อยๆแบบโอเคกับการไปอยู่ร่วมกับ คนที่อายุมากกว่าหรือเพื่อนหลากหลายแล้วอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆสเต็ปตัวออกมาแล้วก็วางใจว่าเอ้ยมันคือประสบการณ์มันคือการเรียนรู้นะคะเราก็ยังผ่านมาได้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยที่สำคัญเวลาที่ความคิดคุณคิดไปแล้วว่าคุณทำดีที่สุดแล้วแล้วทำดีในแบบที่ แบบความจิตตั้งต้นดีอะไม่ได้ทำเพราะความโกรธหรือทำเพราะความกลัว จิตตั้งต้นดีเมื่อเหตุมาดีผลจะมาดีค่ะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยในครั้งแรกทำไปเรื่อยๆทำให้ลูกดูจิตตั้งต้นดีคือเราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เด็กอีกคนนั้นรู้สึกไม่ดีเราไม่ได้กลัว อีกต่อไปแล้วเวลาที่เราทำ ดีที่สุดแล้วอ่ะเราจะไว้ใจเชื่อใจแล้วลูกเขาก็จะได้รับ พลังงานและความรู้สึกแบบนั้นจากเราด้วยนะคะ นะใครไม่มาวันนี้พลาดมากนะคะถ้าใครอยากจะแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้แบ่งปันไปให้เพื่อนคนอื่นแชร์ไปได้นะคะเพราะว่าแวดบอกเลยว่าหลายคนไม่รู้ว่าจะทำยังไงวันนี้มาแบ่งปันแล้วเชื่อไม่ใช่แค่เชื่อรู้ว่าถ้าคุณนำไปทำมันจะมีผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็จะช่วยลูกของคุณได้แล้วคุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นมั่นใจในการเลี้ยงลูกมากขึ้นวิธีการเนี่ยแวดรวบรวมมาให้คุณใช่ไหมคือมันมีหลายวิธีอย่างเช่นเรื่องลูกนอนหลับเรื่องกินข้าวเรื่องเข้ากับสังคมอะไรก็ตามมันมีหลายศาสตร์หลายวิธีกูรูท่านนู้นบอกอย่างนี้กูรูท่านนี้บอกอย่างนี้อันไหนที่แวดฟังแล้วเอ้ยเขาท่าเราทำแล้วใช้ได้ผลอะไรเงี้ยแล้วก็นำมาบอก แต่ที่มันเหนือกว่านั้นคือความไว้เนื้อเชื่อใจความสบายใจหรืออารมณ์ตอนที่เราสอนเขาอารมณ์ตอนที่เราปฏิบัติให้เขาเห็นน่ะ เหมือนแบบ คนสองคนทำเหมือนกันเลยอะอย่างที่แพทพูดนะว่ามีเด็กมา มีเด็กมาแกล้งลูกเราแล้วเราทำแบบที่แพทบอกเป๊ะเลยแต่ทำไปด้วยความโกรธ กับ อีกคนนึงแม่อีกคนนึงทำแบบที่แพทบอกเป๊ะเลยแต่ทำไปด้วยอารมณ์เบาและเข้าใจ คุณคิดว่าอันไหนมันจะได้ผลกว่ากัน จากประสบการณ์นะ อารมณ์ที่เบาและเข้าใจจะทำให้แบบอย่างน้อย 89% น่ะได้ผลน่ะต่อให้ไม่ได้ผลเราก็จะไม่หนักใจจริงๆนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเลี้ยงเขาไปอีกตลอดชีวิตใช่ไหมคือโอเคคุณอาจจะไม่ต้องไปส่งเขาเรียนหลังปริญญานู่นนี่นั่นแต่เราจะต้องอยู่กับเขาอีกตลอดแบบไปอีกเยอะอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณเติบโตทางจิตใจทางอารมณ์ลูกจะเรียนรู้และเติบโตไปกับคุณด้วยนะคะ